เปิดวีรกรรมนิกกี้เม้าส์แสบมาก ทำคุณแม่เสียน้ำตา สองพี่น้องสุดแสบที่ไม่มีใครรู้จักสำหรับนิกกี้ณฉัตร เม้าส์ณัชชาจันทพันธ์ ซึ่งทางครอบครัวมีลูกชายอีกหนึ่งคนชื่อ แอคคิว ปัจจุบันหลายคนได้เห็นความสุขสบายของครอบครัวพวกเขา แต่หารู้ไม่ กว่าพวกเขาจะมีวันนี้ได้ถือว่าสาหัสมาพอสมควร โดยนิกกี้เม้าส์ ได้มาเปิดใจถึงชีวิตวัยเด็กสุดแสนลำบาก ผ่านรายการแฉ พบว่าชีวิตพวกเขาเคยล้มละลาย สมัยพวกเขาเด็กๆก่อนมากรุงเทพ ที่บ้านมีธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ก่อนที่จะมาเป็นดารา ชีวิตพวกเขาพอมีพออยู่ได้ มีรถมีคนขับ ต่อมาคุณพ่อเผยว่าที่บ้านล้มละลาย จนกระทั่งพ่อแม่หย่าร้างกันด้วยเรื่องธุรกิจ คุณแม่ก็ได้ตัดใจพาลูกทั้งสามคนขึ้นกรุงเทพ ความหวังของแม่คืออยากให้พี่แอคคิวเป็นโปรกอล์ฟเพื่อหาเงินให้ครอบครัวได้ ซึ่งคุณแม่ก็ไม่ได้บอกลูกๆทั้งสามคนว่าเหลือเงินกี่บาท ไม่ได้บอกว่าสถานการณ์การเงินของบ้านตอนนี้เป็นอย่างไร เพราะห่วงลูกๆ ซึ่งนิกกี้เผยนาทีโกรธคุณแม่ในช่วงวัย สิบห้าถึงสิบหก ปี เมื่อเขาไปโม้กับเพื่อนว่าแม่จะซื้อเบนซ์ให้พอไปพูดกับแม่แม่ไม่ซื้อให้จนถีบกระจกรถแตกทำให้คุณแม่ต้องร้องไห้ และเขาก็ไปลาออกจากโรงเรียน สำหรับหนุ่มเม้าส์เขาเผยว่าในช่วงเพิ่งมีแฟนคนแรกก็ติดแฟนมาก ไปลอยกระทงกับแฟนไม่ได้บอกแม่ เมื่อกลับบ้านแม่ก็ด่า ทนไม่ไหวเลยหนีออกจากบ้าน ไม่รู้จะนอนไหนจึงไปนอนบนสะพานลอย ไปคุยกับหมาว่าชีวิตตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง จนกระทั่งคุณแม่เป็นห่วงมาก แจ้งให้ตำรวจหา ต่อมาเขาก็กลับบ้านเอง เมื่อกลับบ้านคุณแม่ก็ส่งเข้าประกวดดัชชี่จนชนะ ในขณะที่หนุ่มนิกกี้ก็ถูกแม่ส่งเข้าประกวด แอล จี เพื่อให้ชีวิตดีขึ้นจนได้เข้าทำงานที่ จี เอ็ม เอ็ม ถึงปัจจุบันต่อมาพวกเขาเริ่มมีงานทำก็แบ่งเงินให้แม่ชีวิตครอบครัวก็เริ่มดีขึ้นจนถึงปัจจุบัน